แต่ดูเหมือนเขาจะพร้อมจะลงหลักปักฐานแล้ว และดูเหมือนหนูชาลีคงหนีเขาไม่พ้นแล้วด้วย <laughs> อัสยาหัวเราะชอบใจเมื่อพูดถึงตรงนี้ และอย่างที่พูดมาทั้งหมด ฉันก็ต้องจัดการให้อะไรอะไรมันเข้าท่าเข้าทาง จะให้เดเมียนทำตามใจ เก็บซ่อนผู้หญิงของเขาเอาไว้อย่างนั้นไม่ได้ ฉันว่าเขาคงไม่ตั้งใจจะเก็บหรือซ่อนหรอก แต่คงไม่มีเวลาจะมาเถียงกับฉันเรื่องของหนู ก็เลยปล่อยไว้ ชาลีรู้สึกขอบคุณที่อัสยาปฏิบัติต่อเธออย่างสมเหตุสมผล ถ้าเป็นแม่ผู้ร่ำรวยระดับอภิมหาเศรษฐีคนอื่นที่ไม่ใช่อัสยา ก็คงจะกีดกันเธอออกไปจากชีวิตของลูกชาย เหมือนในละครทีวีทุกชาติทุกภาษาที่เธอเคยเห็นมา และเชิดชูลูกชายตัวเองให้เหมือนเทวดา สุดท้ายก็ไม่มีแม้แต่ความเป็นคน กลายเป็นปีศาจในคราบลูกเศรษฐี มักมากในกาม รีดไถเงินทองจากภาษีประชาชนเหมือนกลุ่มมาเฟีย ป่วยทางจิตทำร้ายผู้หญิงทั้งกายและจิตใจเพื่อความสุขของตัวเอง รักษาไว้ไม่ได้แม้แต่ชีวิตปกติที่พึงมี ตอนแรก ฉันก็แค่ไม่อยากให้ลูกชายทำตัวเหมือนพวกลูกเศรษฐีที่พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอน ฉันถึงต้องไปตามเขากลางดึกเมื่อคืนนี้ ยิ่งพอรู้ว่าไปนอนอยู่ในวิลล่าผู้หญิง ฉันก็คิดว่าต้องรีบจัดการ ฉันไม่ได้วิเศษกว่าแม่คนอื่นหรอก เพราะฉันก็โกรธที่ลูกชายกับผู้หญิงของเขาแอบทำอะไรกันแบบนี้ อัสยาพูดถึงตรงนี้ก็ยิ้ม และเงยหน้าหัวเราะทั้งที่น้ำตาคลอขึ้นมา ฉันคิดจะจัดการผู้หญิงคนนั้นให้พ้นทาง แต่รู้อะไรไหม พอฉันเจอเขา ฉันกลับอยากได้เขามาเป็นลูกสาว นึกเสียดายขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ว่า ทำไมฉันถึงไม่มีลูกสาวที่น่ารักเหมือนดวงดาวดวงเล็กๆ โอ้ สตาร์เลต อย่างเด็กคนนี้สักคน อัสยาเอื้อมมือมาแตะที่แก้มอิ่ม แล้วก็พูดต่อไปด้วยรอยยิ้ม ยิ่งพอได้คุย และใช้เวลามองดู ความจริงฉันสังเกตและจับผิดนะ แต่ฉันก็ไม่เห็นอะไร นอกจากมนุษย์ที่ดีงามคนหนึ่ง ดีงามที่เธอไม่มีความทะยานอยาก ไร้สติเหมือนสาวๆคนอื่นของเดมส์ แถมยังมีความระวังตัวและยับยั้งชั่งใจ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความชอบ แม่สอนมาดีนะ อัสยายกมือแตะที่แก้มอิ่มของหญิงสาวด้วยความเมตตาเอ็นดู แล้วจึงพูดต่อไป ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความบริสุทธิ์ virgin อะไรพวกนั้นหรอก มากไปกว่าความเป็นคนที่ไม่ด่างพร้อย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงยุควิกตอเรียที่ให้คุณค่ากับ อะไรนะ พรหมจรรย์ใช่ไหม แต่ผู้หญิงไม่ว่ายุคไหน จะเสียหายจากอะไรได้เท่าเรื่องผู้ชาย ไม่ว่าโลกตะวันตกหรือโลกตะวันออก ก็ยังให้คุณค่าเรื่องทำนองนี้ จะดีหรือเสียก็อยู่ตรงนี้ล่ะ และมากกว่านั้น หนูดูจะเป็นคนสำคัญสำหรับเขามากกว่าทุกคน ฉันค่อนข้างแน่ใจว่า เดมส์คงไม่ยอมปล่อยมือจากหนูง่ายๆ เพราะเป็นฉัน ฉันก็ไม่ยอมปล่อย ถึงต้องทำแบบนี้ ชาลีฟังแล้วก็ยกมือไหว้และเอ่ยคำขอบคุณอัสยา ขอบคุณนะคะ ที่คุยกับหนูอย่างตรงไปตรงมา อย่างนั้น หนูก็ควรจะขออะไรจากคุณอัสยาตรงๆเหมือนกัน ชาลียิ้มและบอกเรื่องที่เธอต้องการกับแม่ของเดเมียน ราวๆ10 นาทีต่อมา ทั้งคู่จึงออกมาจากห้องนอน โดยที่อัสยาจูงมือชาลีไว้ และเมื่อเดินออกไปใกล้ประตูทางออกวิลล่า เธอทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงของสเตลล่ากำลังพูดคุยกับสุเนศ คุยกันนานขนาดนี้ คุณชาลีของพี่คงโดนคุณอัสยากำราบจนหมอบไปแล้ว คุณอัสยารักเดมส์ เดเมียนอย่างกับแม่นกอินทรีห่วงลูก คุณชาลีไม่รู้หรอกว่าอัสยา strict เข้มงวด พี่สุเนศโชว์ skill ภาษาอังกฤษของพนักงานระดับหัวหน้างานในโรงแรม ทำเป็นว่าตั้งใจฟัง ถึงแม้ว่าไม่ชอบใจที่สเตลล่าพูดเหมือนใส่ไฟ ให้เธอไม่ชอบชาลีมาตลอดเกือบครึ่งชั่วโมง ใช่ อัสยาน่ะดุฉันบ่อยไป แต่ฉันโอเค เพราะต้องการเรียนรู้จากเธอว่าทำไมเธอถึงทำงานเก่งและร่ำรวย นอกจากที่เธอสวยมาก ได้สามีที่รักเธอมาก และมีลูกชายที่ดีและหล่อมาก ส่วนคุณชาลีที่เข้ามายุ่งกับลูกชายเธอคงแย่แน่ เชื่อฉันสิ สุเนศไม่แสดงออกว่าอย่างไร แต่ก็เกือบจะหลุดปากถามแม่สาวลูกครึ่งฝรั่งออกไปว่า ที่พูดมาทั้งหมดนี่ เพราะนิสัยขี้อิจฉาล้วนๆใช่ไหม แต่ยังไม่ทันได้ทำเช่นนั้น ทั้งสองคนก็ต้องยุติการสนทนาไว้ เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ในวิลล่าดังขึ้น และเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เห็นอัสยากำลังคุยโทรศัพท์ สุเนศยิ้มกว้างเมื่อเห็นว่ามือข้างหนึ่งของอัสยาจับมือของชาลีไว้ และชาลีกำลังส่งยิ้มให้เธอ ใบหน้าสวยดูมีความสุขอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ได้เห็นสเตลล่าเดินดุ่มๆเข้าไปหาเจ้านายของตัวเอง โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ เพราะต้องการจะรายงานเรื่องที่เธอรับมาจากผู้จัดการใหญ่ของรีสอร์ท อัสยาคุยโทรศัพท์อยู่อีกไม่กี่วินาทีก็วางสาย สเตลล่าจึงก้าวเข้าไปเพื่อแทรกกลางระหว่างเจ้านายกับผู้หญิงของเดเมียน แต่ก็ต้องชะงักและถอยออกไปทันที เพราะอัสยาไม่ยอมปล่อยมือชาลี ยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะเบาๆที่เห็นเช่นนั้น แล้วก็เห็นอัสยาจูงมือชาลีไปนั่งลงที่โซฟาใกล้หน้าต่างนั้นไง เหมือนกับแม่กับลูกสาวเลย ไหนล่ะ แม่นกอินทรี ยายสเตลล่ายายขี้อิจฉา สุเนศคิดในใจ ต้องบอกให้น้องชาลีระวังแม่คนนี้เอาไว้ และตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนมาที่ด้านหน้าวิลล่า ชาลีหันไปยิ้มกับอัสยา พูดว่าเธอจะไปทำงานแล้ว แล้วหันมาทางสุเนศ พี่สุเนศไปเที่ยวกันเถอะค่ะ ไปทั่วเกาะเลย สุเนศลุกขึ้นเดินออกไปด้านนอกพร้อมชาลี ก็พบว่ามีผู้ชายผิวคล้ำ สวมเสื้อเชิ้ตสีสันแสบตากำลังยืนรอชาลีอยู่ที่รถกอล์ฟขนาด5ที่นั่ง แล้วเธอก็ได้ยินชาลีร้องทักเขา โรเจอร์ส let's go ไปกันเถอะ ชาลีพูดกับเขา ตอนนั้นสเตลล่าวิ่งตามออกมาที่หน้าวิลล่าก็เห็นว่าชาลีจูงมือสุเนศไปขึ้นรถ ตัวเธอขึ้นไปนั่งข้างโรเจอร์ส ส่วนสุเนศก็โดดขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหลัง